ฮะ เอามาเกินไอชิบหาย <laughs> โอ้โหอุตส่าห์ว่าจะคืนชีพให้รถลากอยู่ แต่เผลอลืมนับครับว่ามันใช่แค่สิบอัน แล้วดูไว้นี่ อ้าวชิบหายเลยครับ <laughs> โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ก่อนเราจะไปล่าไอ้จระเข้ใช่ไหมครับอ่าเราตั้ง เออเป้าหมายไว้แล้วเมื่อ part ที่แล้ว <laughs> เออได้ไปดูบ่อมาแจ้งดิบอย่างดีนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะพาไปเลย นะ เดี๋ยวต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อน อ่านี่ไม้แพงโอเคเดี๋ยว ขอตัดที่เก็บก่อน โอเคครับไว้ใช้อะไร stick หก stick เอ้ย เดี๋ยวขั้นแรกผมขอคืนชีพไอ้รถนี้ก่อนนะเผื่อไม่ได้ใช้งาน ว่ามันน่าจะได้ใช้งานอยู่นะ แล้วก็ไอ้โต๊ะเออมันต้องทำโต๊ะแร่แล้วก็ไอ้ธนูอีกประเด็นนะเอ้ย แล้วก็ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอ้ธนูอ่ะมันต้องมีไอ้ซองใส่ลูกธนูอีกมันถึงจะยิงได้นะเอ้ยแล้วคือประเด็น มันจะหาจากไกลอีกวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเก็บพวกนี้หมดเลยแล้วกันเอ้าเก็บไม่ได้เลยเดี๋ยวแบกไอ้นี่มาโอเค แบกพวกนี้มาใช้ก่อน ใช้งานก่อนแล้วก็คืนชีพแบบ <laughs> ขี้เกียจเอ่อเดินไปเอาที่บ้านเราหลังเดิมเราอะนะครับ มันอยู่โคตรไกลจริงนะเออ แบบไกลจัดๆเลย จะเกลียดไหมโอเคเดี๋ยวครับ สองอันพอดี คืนชีพให้รถลากแล้วกู้ค่อยไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางนี้ก่อนโอเคเดี๋ยววาง <laughs> เก็บไว้แพงก่อนนะครับเอ้ย หมดไหมโอเคหมดครับอ่าเหลือตะปูรถลากถ้าจะไม่ผิดอ่าเหลือสองอันเดี๋ยวเหล็กพอมีครับไอ้แร่เหล็กแร่เหล็กแร่เหล็ก โอเคเอามาตีเลย ครับเรียบร้อยครับมา ถามมันเสร็จไป โอเคลากได้ อ่าเก็บไม้สติ๊กด้วยครับเจอที่ไหนเก็บที่นั่นเก็บไว้ใช้งาน โอเคตอนนี้ น้ำหมดยัง โอเค เรียบร้อยครับเต็ม เอาครับเดี๋ยวมาเริ่มการทำธนูเลยดีกว่า ทำธนูก่อนเลยผมว่าทำซองใส่ลูกธนูดีกว่า เอ่อมัน อันไหนวะเนี่ยอันนี้โอเค ใช้เชือกกับ ไอ อาร์มินิเอ้ยเดี๋ยวมีปะ รู้สึก เป็นเนื้อเหรอหนังหนังอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้นี่ไม่ใช่นะครับ อันนั้นมันจะเอาจากไหนวะไอ้คล้ายๆกันเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องมีสิ โอเคไอ้ซองใส่ธนูนี่คือมันต้องใช้หนังสัตว์ อู้หนังสัตว์มันก็ต้องทำไอ้ตัวแรกก่อนดิ <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำตัวแรกก่อนเอ้ยยุ่งยากนะครับผมจำได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยุ่งยาก <laughs> เอ่อเนื้อตัวแรกตัวแรกอยู่ไหนเอ่ยจำได้ว่ามันต้องใช้ไอรอนด้วยสิ ใช้ตัวนี้ไหมเนี่ย นี่แหละครับตัวนี้แหละไอรอนสิบเลยอุ้ยเอาแล้วครับอืมโอเคผมวางข้างนอกแล้วกันเพราะแบบยังไงผมจะได้ใช้อยู่แล้วนะ จะเอาไปที่นู่นด้วยโอเควางนี่แหละไอรอนมา ต้องเผาแล้วแหละ นี่มี โอเคเผาไอ้พวกนี้แหละเผาเลยครับ เดี๋ยวเออนี่เผาไปด้วย สิบก้อนเลยเหรอปี้อุ้ยเยอะไปไหม คือต้นทุนผมจะมีไหมเนี่ย <laughs> โอเคน่าจะพอนะอันนี้ได้หกแล้ว จุดแปดโอเคครับเปลี่ยนไม้ก่อนไม้ก่อน ว่าต้องไปฟาร์มหินเอ้านี่นี่ไม้ตรงนี้ ไม่พอชัวร์ โอเคเราต้องเผาทำไม่ได้เลยก่อนแล้วก็เผานี่ด้วยโอเค ออกไปเผาแร่ iron fat ด้วย อืมไม่พอไม่พอ ไม้ไม่พอขาดอีกสองโอเคเดี๋ยวไปเอามาก่อน มาเลี้ยวมาเลี้ยวโอเคยัดไป เผาโลด นี่ไปอีก เผาโลดครับโอเค อันนี้ก็รอให้มันสุก <laughs> เก็บไปก่อน iron หนึ่งโอเค ฝากไว้เหมือนเดิมครับมาสองท่อนก็ฝาก โอเคขาดอีกเก้าวันเก้าวันน่าจะพอนะอันนี้ได้แปด อันที่เก้ายังไม่ได้ โอเครออีกสักพักครับ แล้วก็หนังเหรอเออเดี๋ยวผมต้องไปล่าสัตว์ก่อนดี เอาละครับได้เวลาล่าสัตว์แล้วไปหากวางหรืออะไรอะไรก็ได้ครับที่เป็นสัตว์ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหารถเข็นลากไปก่อนดีกว่า ผมว่าจะได้ไปล่าไหมจระเข้ใน part นี้ <laughs> เออขนาดหา แค่อาวุธไปลุยก็ยังไม่ได้เลยเอาจริงแค่หอกก็ได้นะแต่ผมไม่แนะนำฮะ ขนาดเกาะหนึ่งเกาะมันยังเอา จระเข้ไม่อยู่เลยคาบเราสองทีนี่คือแบบอ๋อขึ้นวันเลยฮะโอเค เอาละครับรู้สึกว่าผมจะเจอประเด็นนะ มันหมูไม่ใช่หรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพราะว่าหมูมันต้องมี damage ว่ะ เอ่อ bandage เรามีครับ damage มันน่าจะเยอะป่ะ หวัดดีพี่หมูหอกมันปลาได้ไหมผมจำไม่ได้ฮะ ไม่ได้ฮะ ไปไงไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองเอาหมูฮะเดี๋ยวหมูบอกว่ามันน่าจะสู้หมูป่า ดีจะหมูป่าแทงก่อนแล้วแทงเอ้ยมันสู้จริงอ่ะเอ้ยเอาแต่ damage ไม่เยอะเอาดิโอเคครับหมูป่า มาปุ๊บได้ปั๊บครับ เฮ้ยรถลากเดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าเอาจริง <laughs> เอารถลากมาจะดีกว่านะเออถ้าจะแบกไปทางแบบนี้นะ โอเคครับนี่เอ้ยเจอเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้เดี๋ยวเอ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปบ้านเฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปบ้านเด็ดขาด ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ตู้อยู่นี่ไปบ้านทำไมตู้อยู่นี่เออ โอ้โหแต่รู้สึกว่าแวมบี้ ในอัปเดต part นี้รู้สึกว่าจะน่ากลัวเป็นพิเศษครับเฮ้ยได้ธนูมาอีกโอเค เมื่อกี้มาได้ไหนวะอย่าบอกนะมีแคมป์อยู่ตรงนี้อีก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว หมูเอา หมูหาย อ๋อตรงนู้น <laughs> ตกกระจายนึกว่าหายจริงนี่คือแบบโอ้โห อดเลยนะเออโอเคฝากไว้ดีก่อน รู้สึกเวียนหัวฟักทองตรงไหนวะ ฟักทองเห็นว่าแวบอยู่เออนี่นี่นี่แล้วแหละเอาไปทำไฟบ้านพอดีครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาปลูก <laughs> โอเคได้ข้าวโพดด้วย ขอบคุณครับ เอาละฟักทองมา แบกกลับบ้านเอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวตู้แบกอยู่ไหมเนี่ยโอเคแบกอยู่ครับ มันไม่เห็นเออเมื่อกี้มันไม่เห็น ก็บอกเลยไฟจำเป็นจริง <laughs> เออไว้ตรงนี้แล้วกันมันจะได้สว่างนิดนึงครับโอเค สติ๊กสามมาที่รู้ๆ เผาก่อนรอรอก่อนแป๊บนึงครับ ทำไฟก่อนทำไฟบ้านก่อนโอเค จุดภาพเรียบร้อยครับสว่างขึ้นมานิดนึงเอ่อ iron เก็บมา เก็บมา ให้หมด ครบไม่ได้เดี๋ยวลืมนับแปดอัน iron แปดโอเค แล้วก็ iron แปดได้สี่ อันนี้สี่โอเคได้ห้าเผาไปอีก ครบครับโอเคเรียบร้อย เต็มไหม เอ้ยขาดอีกหนึ่งเอ้ยทำไมมันไปให้ติดไปเลย โอเครอรอแค่ iron แปดตัวนี้นะครับ แล้วก็เราก็ได้เวลาแล้วเดี๋ยวผมทำธนูเลย ธนูมันใช้เชือกกับ อะไรวะ stick ก่อน โอเคเชือก <laughs> ต้องดูฮะต้องดู อ่าธนู เอ่อ stick หนึ่งจริงครับ ไป stick เราเยอะ สองสามพันก็ <laughs> ผมว่ามันน่าจะ craft ในตัวได้นะไอ้ธนูอะ ใช่ปะเฮ้ยได้จริง อะไรวะเนี่ย สล็อตเอ้าไม่มีเดี๋ยวเราไม่มีที่ใส่เหรอ อ๋อมันเต็มเย็ดเค อืมผมคงต้องเอาขวานออก <laughs> เพราะมันยังไม่ได้ใช้ทอสรู้สึกว่ามันจะได้ใช้อยู่นะเวลาเข้าไปฟาร์มของในบ้านอ่ะ เออมันมืดนะครับ ตัวอะไรวะนุ่นไอตัวแพะอ๋อ โอเคครับถูกเลยครับ โย่ มา ช่องไหนวะเนี่ยช่องสองช่องสามโอเคช่องสามนะครับ โอเคพอเสร็จยังแร่ อะไรอ่ะ ฮะ ไฟดับ แล้วคือไอ้เผามันจะไม่เผาไอ้เริ่มต้นตรงที่มันเผาเสร็จมันคือเผาเริ่มใหม่นะถ้าเผาไม่เสร็จอะ รู้สึกว่าแร่มันจะเย็นแล้วก็แบบอ่า ต้องเผาเริ่มใหม่ <laughs> โอ้ยเสียเวลาเลยครับ โต๊ะแร่ครับนี่เรียบร้อยพี่หมู มาเลยครับเอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคหยิบออกมา วางที่เขียงไปครับเอ้ยอยากจะ อะไรอะสโตน อ๋อผมลืมไปฮะมันต้องใช้ขวาน มันต้องใช้ขวานในการแร่เอ้ยใช้ขวานอะไรก็ได้ดี โอเคทอดไปก่อนครับ ธนูดิต้องไปก่อนเออยังไม่ได้ใช้ ขวานมาครับทอดนี้ต้องอยู่ประจำละเอ้ย ไปครับ มาเราต้องถือ นี่ขวานด้วยครับ ได้เวลาชำแหละจวกจักจวกจักเอ้าทำไมมาแล่ทางนี้วะเนี่ย หรือวางตัวแร่ผิดโอเค นี่ได้หนังมาแล้วครับกระดูกด้วยแล้วก็เป็นเนื้อโอเคเอาโหน้ำหนักเกินด้วย หนังกับอะไรหนังกับเชือก หรือ fiber plant วะเนี่ย หนังกับอะไรครับ ไอ้ที่ทำอ่ะเออ เฮ้ยหนังซองเลยเหรอ เฮ้ย <laughs> เชือกซองหนังซองครับ อ้าวแล้วมีอันเดียว ชิบหายละ โอเค เดี๋ยวผมฝากไว้นี่ก่อนไอเชือกสองด้วย โอเคครับอืมไปล่าไหม <laughs> โดคุณนึกว่าจะเอ้ยใช้อันเดียว แล้วจะไปหาฝั่งไหนโอเคเมื่อกี้เห็นในตัวนั้นเดินแถวนี้ครับไอ้ยยยยนี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย จอดจอดอย่าปึกไปไอ้จุกแพ้ไปแกะวะเนี่ยเฮ้ยจิกจั่วจั่วโอเคเรียบร้อยครับ ได้พอดีได้พอดีเห็นแล้วอื้อว่าแล้วเห็นมาแป๊บ <laughs> นึกว่ามันจะหนีไปไหนโอเคยังเหลืออยู่ครับ มา เอาอยู่ไหนล่ะ เฮ้ย เดี๋ยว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  ไม่ได้วิ่งมาไกลขนาดนี้นะ โอ้นี่เห็นแล้ว <laughs> นึกว่าจะหาย เฮ้ย โอเค ไอ้มันต้อง ต้องถือขวานได้หรอไปโอเค ว่าผมต้องกลับทางไอ้โตแรกเลยนะครับ <laughs> ผมขึ้นไปแรกบนนู้นเลย เฮ้ยอะไรได้อะไรด้วยเนี่ยโอ้ได้ขน ถ้าขนก็น่าจะเป็นแกะแหละครับใช่ไหมหรอก <laughs> โอเคกระดูกโอ้หนักกระดูกนี่เองครับ โคตรเยอะแล้วก็น่าจะเฮ้ยมีหนังไอ้พวกนี้ด้วยดิเออผมลืมไป โอ้โหเนื้อด้วยครับเบคอนไอเนื้อเมื่อกี้แน่เลย อันนี้เนื้อหมูครับมีเนื้อหมูกับเนื้อแกะโอเคเฮ้ยได้เนื้อมาย่างเลยครับ เอาจริงถ้ามันเก็บได้ผมก็อยากไปเก็บทำอาหารนะ แต่นี้มันอยู่ได้ไม่นานครับยี่สิบหกนาทีเอง โอเค เดี๋ยวเรามาย่างดีกว่าครับครับ ไฟบนเรือเรือ โอเคย่างไป ไม่มีตู้เย็นแช่ก็อย่างงี้ครับ ย่างทำอาหารย่างมันอยู่ได้นานด้วยดิ เออ รู้สึกว่าผมอยากได้ไอ้ เตาทำอาหารนะคือเราจะเอาไปทำอาหารอ่ะแล้วมันก็จะมีสูตรที่ว่าใช้เพิ่ม ไอ้หลอดเลือดกับหลอด stamina ครับ อืมไอ้ตรงนั้นอยากได้แต่ ไอ้เออไอ้ที่ทำอาหาร นี่มันยังไม่ได้ไอ้ตัว สมุด craft อาหารครับ เออเราต้องรออีกสักพักไม่รู้ว่ามันอยู่ที่หมู่บ้านไหน <laughs> งั้นก็เราก็ย่างกินแบบนี้ไปแหละนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาทำไอ้ซองธนูดีกว่าเมื่อกี้รู้สึกผมจะไปย่างเนื้อจนเพลินจนแบบลืมเลยว่า <laughs> เราลืมทำอะไรเออ น่าจะคราฟจากตัวนี้นะโอเคใช่ครับมาใส่เลย เอ่อธนูล่ะโอเคได้มาแล้วครับ อ่าธนูตรงนี้ห้าอัน มีอีกเปล่า ห้าอันน่าจะไหวนะรู้สึกว่ามันจะเก็บคืนได้ด้วย นะถ้าเราแบบไม่ยิงพลาด โอเคครับนี่ Stone Arrow เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองคราฟเพิ่มเติมดีกว่า มันใช้อะไรบ้างอื ธนูเรา stone พอครับใช้ stone แล้วก็ขนนก stick แล้วก็เชือกเอ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน เอ่อเชือกหูเชือกมีครับขนนก สามสิบไปหรอ เชือกแล้วก็ขนนก ก็ stone กับ stick โอเค stone กับ stick เอ้ย stick เราเยอะ เอาไปสัก สิบอันบ้าง โอเคสิบอันไหวแล้วก็ stone สิบก้อนเลยเหรอ มาครับเราต้องปีของให้ครบเดี๋ยวมันคาบในตัวนี้ปะ คาบในตัวได้ไหม ถ้าได้ก็ดีนะเดี๋ยวมันนี่นี่มันมีบวกด้วยครับ ธนูน่าจะคาบได้ครั้งละเยอะโอเค คาบได้เลย ห้าอัน โอเคครับเรียบร้อยแล้วก็เอามาอีก บวกเพิ่มตรงนี้แล้วก็ได้เลยครับมันบวกเพิ่มนี่ครั้งละห้าครับบึ้ยโอเค สิบห้าอันน่าจะไหว สิบห้าอันเหรอ อืมพอไหวพอไหวผมว่าพอฟัดพอเหวี่ยงอะนะ เอาละครับเอ้ยธนูอยู่ไหนวะเนี่ย ธนูไม่ได้มาเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาธนูก่อน หอกใกล้จะพังแล้วด้วยครับ โอเคธนูกับทอส ไอ้ขวานผมว่าไม่น่าจะได้ใช้ถ้าได้ใช้เราค่อยไปคราฟข้างนอกเอาแล้วกันครับ มาธนูเรา พร้อม reload อันนี้มันยิงได้เลยปะ อ๋อนี่กูเล็งเฉยๆเออ โอเคครับนี่ ฟาบเรียบร้อยครับพร้อมไปบวกกับไปแค่ละ เอาแล้วปัญหาเพิ่งเกิดอีกแล้วนะครับก็เมื่อกี้ผมก็ได้ไปแก้ปัญหามา ปัญหานี้ไม่ใช่อะไรก็คือผมไปติดไอ้ตรงป้ายนะครับก็คือป้ายมันต้องไปติดทุกที่ไม่งั้นเราจะวางของไม่ได้ไอ้ป้ายตรงนี้ครับนี่เขาเพิ่งที่เขาเพิ่งอัปเกรดมาใหม่นะครับเป็นป้ายแบบ ป้ายอาณาเขตนะครับเออไปกางอาณาเขตไว้นั่นเองนะครับก็ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าในแผนที่มันจะมีทั้งหมด สามอาณาเขตแล้วนะที่กางไว้ <laughs> ไอ้บ้านตอนเริ่มแรกแล้วก็ไอ้บ้านตรงนี้แล้วก็ไอ้ตรงนู้นนะครับเป็นที่ฟาร์มเออเหมือนแบบทำจุดไว้ว่าไอ้จุดนี้เราเคยไปอะไรอย่างนี้นะครับนะครับโอเค โอเค ถึงแล้วครับฟาร์มจระเข้ส่วนตัว <laughs> อ้าวเฮ้ยวางโต๊ะได้พอดีเลย วางตรงนี้เลยหรอเฮ้ยเดี๋ยวผมเอาของมาครบไปเนี่ย ขวานเออเอาของ <laughs> ยังดีนะเตรียมขวานมา โอเคเดี๋ยวเอ่อวางไว้นี่ครับ ประมาณนี้แหละ หรือเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอาณาเขตก่อนมันถึงไหนอะ มันต้องใช้แบบอ่า ยังไงเอ่อมันต้องไปวางใกล้ๆพี่เคอะผมขี้เกียจแบกนะครับ โอเคเจอพี่เคแล้วหนึ่งตัวมานี้เฮ้ยสองโอ้โหสองตัวเลยครับเดี๋ยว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  สองตัวเลย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง <laughs> สองตัวเหรอ เดี๋ยวขอแค่ตัวเดียวครับเดี๋ยวผมจะลองมานี่ก่อนเออผมขี้เกียจเออไป กี่ดอกวะเนี่ย เออจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อทำไมผมเดินช้า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปี้โอ้โหฉกครั้งเดียวนี่คือ ห้าสิบเลย ผมเอ้ยผม ตายเถอะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน มันทำไมมันวิ่งช้าเนี่ยโอ้เวลาจะแบบ ไอ้นี่เหรอ โอเครอบมันมาในบริเวณนี้ ตายเถอะพี่โอเคไปกี่ดอกวะ หกดอกครับโอเคเดี๋ยวเก็บคืน สตูนมาเก็บคืนสตูนเก็บคืนด้วยครับขอคืน เอ้า ไม่ครบ ชัวร์ ชัวร์เลยตัวว่าแล้ว เฮ้ยถ้าผมแล่แล้วขอคืนด้วย <laughs> โอเคนั่นอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวผมเอา ไอ้ตัวนี้ไว้นี่ก่อนเออไว้ใกล้ๆครับ เราจะเก็บมันขึ้นเขียงก่อนหนึ่งตัวโอเค บริเวณนี้ครับวางไว้เลย โอเค แล้วก็อีกสองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้ำมีกินปะโอเคพอมีครับเฮ้ยแล้วเลือด ต้องรีครับไม่กันนี่มีโอกาสตาย <laughs> อุ้ยโหเห็นฟ้าผ่าลงตรงนี้เลยครับเมื่อกี้ จ้วง เอ้ยรู้สึกว่าจะหกหกดอกนะถ้าจำไม่ผิด มาดิเป้สามแล้ว สี่ ห้าโอเค รอบมารอบมามานี่มานี่มานี่ ยืนงงอะไรวะ มาดีพี่เอ้ยขี้เกียจไอ้นี่ขี้เกียจแบกไปมันไกล โอเคเอาไม่ตายเอ้ย หกแล้วนะ โอเคเจ็ดก็ได้ <laughs> เจ็ดก็ได้ครับ โอเครถน่าจะลุยน้ำได้ <laughs> เอาละเอ้ยเดี๋ยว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 อีกหนึ่งตัวครับอีกหนึ่งตัวใกล้ๆเลยโอเค อ่าสามตัว มา เปิดก่อนได้เปรียบครับ เปิดก่อนได้เปรียบ ได้เปรียบ ได้เปรียบวิ่งก่อนด้วย <laughs> วิ่งก่อนด้วยวิ่งก่อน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  เฮ้ยปัดตายยากด้วยไอ้วิ่งก่อน โอเคยัง ยังอยากเข้ามาโอเคเรียบร้อย โอ้ย อนาจิตครับคือมันไม่มีเกาะแล้วคือมันฆ่าผมสองทีนะผมนี่ไปหวั่นเลย โอเครีบเก็บแล้วก็เอาไปเอ้ยนี่นี่ธนูยิงกันวางก่อนวางก่อน มานี่พี่กี้ไป เอาละครับประเด็นตัวที่สี่มาแล้วสิบนัด สิบเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อน เอ้ยอย่าอย่าให้มันคาบอย่าให้มันคาบ เฮ้ยมานี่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 นี่ พี่สิ้นชีพเองตรงนี้โอเค อ้าวตายตรงนี้พอดีเฮ้ยเกือบตายครับ อ่าเดี๋ยวผมต้องเอามันไว้ตรงนี้ก่อนเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะได้แบบ เก็บถุงได้ง่ายครับเออนี่ โอเค ครบไปเนี่ยธนูตัว ขาดไปอีกสามครับอุ้ย รู้สึกผมจะติดโคนนะบางทีอ่ะ โอเค เอาละเดี๋ยวมาทำกันแรกก่อนเดี๋ยวผมกลัวมันจะหายไปครับไอ้ตัวเนี้ยคือมันมานานแล้วไงไอ้ตัวแรกก็ไม่เป็นไร โอเค ไปครับชำแหละ สี่ตัว มันน่าจะได้หนึ่งมา โอเคได้หนังหนึ่งพอดี นี่ครับเราต้องเอาใส่นี้ด้วยโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีเนื้อด้วยดิ เดี๋ยวตัวนี้ก่อนนี่ตัวนี้มันมานานแล้วครับ ใส่ไป ไม่มีเพื่อนมันมานะ <laughs> อย่านะพึ่งนะเฮ้ย โอเคตัวที่สอง จัดไปแล้วก็เอามาเก็บไว้ครับ แล้วคือน้ำหนักตัวตอนนี้ สามสิบห้าโอเคยังพอได้ครับคือมันหนักไอ้พวกเนื้อด้วยไงเก็บด้วยครับ โอเคสี่ตัวก็น่าจะครบนะ เราจะไม่ให้พลาดสักตัวเลยโอเคแลกไป เอ้า เฮ้ยไอ้ตัวนี้เฮ้ย รีบเหรอพี่ <laughs> รีบขึ้นเขียงเหรอเออ ยังไม่ได้จะแล่เลยเมื่อกี้ขึ้นเขียงรอแล้ว <laughs> เออขึ้นมาอยู่ในมือเรารอแล้วนะเมื่อกี้ โอเคตัวสุดท้าย จะได้ทำกระเป๋าแล้วกระเป๋าหนังจระเข้ด้วยเอ้ย โอเคโคบหนังสิกระดูกอย่างเยอะเลย เนื้อด้วยอ่ะนี่ หัวใจนะครับ เลี้ยวโอ้ยเสียดายมากนะครับ <laughs> อย่าเอาไปทำไอ้เนี่ยเออ โอเคแล้วก็ไอ้ตัวแรกเดี๋ยวผมจะไว้นี้แหละนะเพราะ คือผมมีโครงการแล้วก็ผมจะมาทำไอ้ฟาร์มตรงนี้ก็จะมาทำบ้านแล้วก็ทำเป็นแบบเหมือนฟาร์มไว้ หาพวกไอ้เนี่ยครับหัวใจแล้วก็จะไปปั๊มไอ้ เอช พี นะครับแต่โอเคโครงการนี้น่าจะยาวไกลนะครับ <laughs> พูดไว้เฉยๆนะครับแต่บอกเลยว่าโครงการใจ ไกลเดี๋ยวผมขอแวะตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะไอ้กระเป๋าเดี๋ยวค่อยไปทำครับ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวผมมาหาไอ้เนี่ยน้ำมัน <laughs> คือถ้าไม่มีน้ำมันอีกก็คือนี่นี่ได้แล้ว ก็คือเราจะไม่ขี่ไอ้ เอ ที วี อีกต่อไปนะครับ เพราะน้ำมันมันจะหมดแล้วเหลือไม่เยอะเลย นะเดี๋ยวเอ่อน่าจะแบกน้ำมันได้อยู่แบบ ซอมบี้น่าจะมี ประเด็นคือน้ำมัน มาหาน้ำมันก่อนครับ ไอ้ในนี้ไม่น่าจะมีเดี๋ยวของผมไม่เอาหรอก <laughs> ผมมาขอน้ำมันครับ ในนี้ไม่มีอยู่แล้วในบ้านไม่มี มันน่าจะอยู่ในรถกับไอ้ถังน้ำมันครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแวะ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 แป๊บนึง เจอผลไม้ เฮ้ย นี่นี่หนึ่งตัวซอมบี้ ต้องเรียกแต่ซอมบี้มันชื่อแบบไม่ไม่ใช่หรอกเอ้ยนี่นี่ตัวนี้มันชอบหนี หนีไปเหอะไม่สนใจมึงแล้ว โอเคมีตัวเดียวนะ นี่สองถังครับในรถไม่มี คือเท่าที่จะหาได้ก็คือไอ้ถังน้ำมันนี่แหละ ในรถไม่มีครับ เงียบเลย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ โค้งคำนับใครโค้งอะไรโค้งอะไรเอ้ยเดี๋ยวมา หอกพังหอกพังไอ้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ยพวกเอกนี่ฝีมือไม่เท่าพี่เคข้าเลยนะ จระเข้นี่แบบเออเฮ้ยตบทีนี่ก็จุยอะ <laughs> ลดไปครึ่งหนึ่งเลยอะ ตบสองทีนี่ผม นอนกับพื้นอะนะครับ ยังไม่มีชุดเกราะไงไอตัวที่วิ่งหนีแล้วมันไปไหนวะเนี่ยไอตัวถือกระบองอะโคตรเกลียดเลย โอเคบริเวณรอบบ้านไม่มีอะไรครับ มันน่าจะมีกระดาษสีขาวนะ หรือไม่มี มันไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่ อ้าวไม่มีได้ไงครับอะไรอะ ว่าโอ้บ้านบ้านน้ำเองเฮ้ยยังไม่อยากได้เลย บ้านน้ำเรายังไม่ได้ใช้เลยเอ้ย พยาบาล <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยมาฟาร์มครับเออมาดูแค่นี้ก่อนผมมอน้ำมันเฉยสองถังเราน่าจะแบบเอ่อยื้อชีวิตผมได้อีกสักพักหนึ่งสองถังนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาที่บ้านอื่น ผมก็ลืมแล้วเหมือนกันว่าเวลาเอ่อมัน reset ของ กี่วันนะครับมันต้องไปดูที่ตั้งค่าตอนผมเข้าผมลืมผมไม่ได้ตั้ง โอเคครับเดี๋ยวมาทำกระเป๋าเลยดีกว่าเดี๋ยวน้ำมัน อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ในรถดีกว่าครับ สักหนึ่งถังโอเคหนึ่งถังพอครับแล้วก็มาเก็บไว้ในบ้าน มีที่เก็บไหมครับ ไม่มี ชัวร์ <laughs> มีก็ใส่นี้แหละเอาละหนังเราได้มาแล้วก็เชือกใช่ปะเชือกสองเก็บไปครับ มันน่าจะคราฟจากไอ้ตัวนี้ปะ ไม่ใช่หรือตัวไหนตัวทอผ้าวะ เฮ้ยใช่จริงครับโอเคเรียบร้อย นี่มาเลย เลี้ยวนี่ครับช่องใส่กระเป๋าแล้วแบกน้ำหนักเพิ่มได้เจ็ดสิบห้าแล้วครับเอ้ย ของชอบเลย ช่องอาหาร น่าจะไม่เปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนแค่ช่องนี้ช่องใส่อาวุธอะ เหมือนเดิมครับเขายังไม่อัปเดตเออก็ใช้ได้สี่อันเหมือนเดิมครับ เพิ่มแค่ปริมาณถ้าราคาเพิ่มอีกก็เหมือนเดิม <laughs> โอเคอ่ะแล้วก็นะผมเพิ่งนึกได้ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าเราสามารถทำไอ้ฟักทองแบบ สีฟักทองออกมาได้นะครับแต่มันต้องเป็น ตอนที่ทำเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เรากดลบออกแล้วก็มันจะมีฟักทองขึ้นมาอีกหนึ่งอัน อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวจะลองทำตามดูนะครับว่ามันจะได้ไหม อ่าเดี๋ยวขออันนี้แล้วกันขอหน้าบ้านครับ โอเคมาดูกันได้ปะ confirm เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่เปล่า เฮ้ย มันก็ออกมาจริงแหละนะครับแต่จะเป็นอันเดิมอะมันไม่ได้นะครับ ก็ผมก็กดแล้วเนี่ย ได้ไม้คืนอันเดียวด้วย <laughs> มันเอาจริงมันก็ได้แหละนะครับแต่มันไม่ได้สองอันมันก็คือได้อันเดียว โอเคเรียบร้อยทำคืนแล้ว <laughs> โอ้นึกว่าจะได้ฟักทองเพิ่มมาจริงๆนะครับเฮ้ยนี่ไหนได้ยังยังครับหรือเขาอาจจะเอาบั๊กออกแล้วก็ได้นะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับ The Infected ครับ สวัสดีครับ